สวัสดีครับ วันนี้ผมคิดเป็นทำได้นะครับ อาจารย์อรัญนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำเกี่ยวกับพ่วงข้างนะครับคันใหญ่ๆ นะคันนี้คันใหญ่นะครับนะใหญ่พิเศษเลย นะครับ ได้ติดตั้งรอคิวมา นานพอสมควรวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะก็มีรายละเอียดมากมายนะครับ เดี๋ยว ก็จะนะ ให้ท่านชมรายละเอียดแบบใกล้ๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครับนี่ครับ นะ ก็เป็นพ่วงข้างที่ เคยทำมาครับในตลอดชีวิตเนี่ยมีคันนี้คันเดียวที่ใหญ่ที่สุดนะครับนะเดี๋ยวเราไปดู รอบๆกันดูว่า นะ มีอะไร เป็นพิเศษมั่งนี่ครับนะ ตัวนี้จะกว้างที่ใส่ของนะครับ80 เซน ที่ใส่ของ80 เซนเลยครับ นะ มีฝาท้ายเปิดได้ นะครับนะติดไฟอะไรเรียบร้อยนะครับปูพื้นที่นั่งเป็น ปีเนียม ใส่ล้อแม็ก นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับดู นะ แผ่วพราวเป็นแนวเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองวัดดู ลองวัดดูซิว่า80จริงไหม80จริงไหมที่ใส่ของ นี่นะครับนี่80 เซน นี่นะครับ แล้วรวม วัดรวมเลยเกี่ยว เกี่ยวก็คือ เมตร5 เซนนี่รวมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเมตร5 เซน นะครับความยาว ดูความยาวสินะ ความยาวเนี่ยข้างหน้ายันข้างหลังเลย ไม่ได้เปิดท้ายนะครับ155 เซน ไม่ได้เปิดท้ายนะครับ155 เซนถ้าเปิดท้ายก็159 200พอดีนะครับนะ200พอดี200 เซนพอดีความยาวโอ้ใหญ่มากนะครับคันนี้ ก็ติดตั้งเป็นแบบสลักนะครับ นี่ นะ แบบสลัก โอ้ก็ยากพอสมควรครับเป็นรถใหญ่ นะติดตั้งรถคันใหญ่ ดีเบล300นะ ดีเบล300ตัวนี้จะเป็นทรงหน้านูนนะครับนะเป็นทรงหน้านูนนะหน้านูน เป็นทรงหน้านูนออกมานะครับ นะเป็นทรงหน้านูน นี่ นะ ก็ ใช้เวลาทำหน่อย นะครับติดไฟพร้อม โอเคเดี๋ยวเราไปเอารถมา ติดตั้งรถคันใหญ่อย่างนี้เลย นะ อ้าวเดี๋ยวเราใส่ข้างหน้าก่อนเอาเบียดให้ชิดๆหน่อย เดินหน้าใหม่ข้างหลังไม่ชิดนะข้างหลังห่างไป โอ้ยคันใหญ่มาก นะครับนี่ เอาละ นี่นะครับ เราใส่ข้างหน้าก่อน นะครับใส่ข้างหน้าก่อน ปึ๊บเลยนี่ แทงมาเอาใส่บล็อกไปก่อน เดี๋ยวใส่ข้างหลัง ข้างหลังตรงกลาง นะ นี่แหละครับของเรา ก็เป็นอันว่าเสร็จ ความกว้างรวมทั้งรถแล้วเนี่ย มันจะตกอยู่เมตร เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ นี่นะครับความยาว ต่างกาซ้ายสุดนะครับมาถึงขวาสุดเนี่ยอยู่ที่100เกือบ180ครับ177 78นะ นี่ โอ้เมตร70นะครับเมตร70เมตร80เลย นี่นะครับกว้างเต็มที่ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ว่ากันไป นะครับนะ เอาละ นะครับนะก็เป็นอันว่าการติดตั้งรถคันใหญ่ๆนี่ก็ติดได้นะครับ นะติดได้ อย่างสวยงามการขับขี่นี่เจ้าของบอกว่า สบายใจครับ สบายใจ นี่ฮะ นะรถตัวนี้ก็เป็นรถ300ซีซี นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งและประกอบกันทำอย่างไร เชิญชมได้เลยครับ คันนี้จัมโบ้ เรียกพี่นะครับใหญ่มาก ใหญ่มาก22 เซน อันนี้ก็ต้องเป็น22 เซนเสมอ อันนี้เสมออยู่นะครับเสมอดีฮะ เอาเสมอก็ดี เดี๋ยวเราก็ปรับหน้าเข่านิดนึงปรับหน้าเข่านิดนึงก็ใช้ได้เลยตั้งเสมอไว้ก่อนนะครับนี่ สลักข้างหลังเราก็ติดสลักข้างหลังไว้ก่อน อย่ากระพริบตานะครับเราก็ทำกันแบบ เต็มที่เลยนะครับลุยกันนะมืดค่ำเราก็ไม่พักนะครับ เอาละ ตัวแรกด้านหลัง เอาให้เหนียวเหนียวหน่อยให้ไฟมัน เข้าดีๆเอาละแล้วก็เชื่อม ติดทางเหล็กของเราก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนไปหา เวลาเราเชื่อมเราก็หันให้ลูกไฟไปข้างนอกครับผมนะหันให้ลูกไฟไปข้างนอก โอเค ครับต่อไปเราก็จะทำข้างหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าดูเลยนี่ นะ ใส่อย่างไรถึงจะสวย ครับต่อมาเราก็ใส่ตัวกลางนะครับนะใส่ตัวกลางระดับน้ำเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับระดับน้ำเนี่ยเราก็ตั้งที่ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเผื่อหน่อยๆนะครับ เผื่อให้รถมันช่วยดึงตัวพ่วงข้างไปหน่อยนึงก็ให้ระดับน้ำเนี่ยนะให้ตัวรถเนี่ยเอ็นเข้ามานิดนึงนะครับนะเอ็นเข้ามานิดนึงเวลานั่งปุ๊บก็จะดึงไปจะช่วยนะครับแล้วมันก็เที่ยง อันนี้เราก็ต้องวิจัยเผื่อๆนะครับนะ วิจัยเป็นด็อกเตอร์ โดยปริยายนะครับวิจัยด้วยวิเคราะห์ด้วยนะครับ นะ อ่ะ กลางค่ำกลางคืนแล้วก็จัดกันไป จัดเลยครับ แล้วก็ทำงานกันแบบว่า ไม่มีกลางคืนกลางวันนะครับ นะ แล้วก็เชื่อมนี่ก่อนแล้วก็ โอ้เดี๋ยวกว้างมากครับกว้าง
ลงโทษจำคุก คดีหนึ่งวิศวะก็เรียนจากคดีนี้เลย ผมก็เลย
น้อย ให้แน่นหน่อย
ที่บ้าน คนไทยเรียนก็ไม่ยอม
เอา
แต่ก็ต้องดูว่า คนก่อเหตุ เกิดขึ้นในร้ายอย่างตายแล้ว จากในบ้าน แต่ถ้าเกิดอาจารย์อะไร แล้วถึงจะ ว่าใครเป็นคนที่เป็นเรื่องที่ แต่พยานก็ ตลอด แต่ก็หมดอนาคตมันไป และใช้ ขึ้น
ข้างหลังครับ
ที่จะ เพียงแต่
หูหลังล่าง
ไปว่าอาจจะยัง
ต่อกันไป หูหลังล่างนะ
แต่ คนบุกเข้ามาในบ้าน เราไม่จำเป็นต้อง
นี่
แต่ถ้าเขาบุกเข้ามาในบ้าน
ข้างล่างสวยงาม
เราไม่ต้อง แค่เรา เพราะหมอมีตาบอกว่าจะต้องหนีเพราะครับมันตายเพราะมันมาเยอะ คือให้ความ
ตำรวจจะเรียก
ท่านจะตัดสินให้ใครเป็นใครเป็น ท่านบอกว่า หลายๆคนบอกว่าโมต้องมาตาย แต่ติดหัวใจ สู้มาตายแล้ว ไม่รู้จัก แพ้ไป ทำอะไรก็ไม่ นี่ตำรวจ ค่าใช้จ่ายผม
กระดก
ไม่ได้อย่า
หูข้างล่างนะครับด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตะกร้าหน้าก็ ลำบากหน่อยนะครับนะแล้วก็ต้องการความ
ข้าราชการหนึ่ง
สวยงามประณีตนิดนึงนี่ ไปเลย
คิดว่า
ลองดูนั่งดู ปุ๊บเป็นไง นะ โอ้โห โอเค นี่ได้ แต่ส่วนครับพอดีครับชั่งน้ำหนักได้เป๊ะ มีอย่างเดียวก็คือไปลองวิ่งดูนะนี่ครับอันนี้ก็ถอดง่ายนะนี่ หัวเลยครับ ไม่แน่นครับ ข้างหลังก็จะได้มันมีแน่นนะ ข้างหลังก็คล่องดีครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับถอดรถออกเลยเรียบร้อยแล้ว ดึง อ้าวดึงออกพอดีเลยเหรอ นี่ดึงออกง่ายนะ ข้างหลัง นี่ครับ ข้างหลังตรงกลาง สามอัน เลี้ยว รถเลยครับหันหน้าขวาให้หมด จูง มีอะไรรองใต้หลังหรือเปล่าไม่มี เดินหน้าครับนิดนึง ไปเลยเอาไปรับรถ ตั้งไว้
ติดข้างล่างครับตอนนี้ติดแผ่นด้านข้าง คันใหญ่มากครับคนนี้คันใหญ่มาก เทียบระดับโลกแล้วครับ